เอ้ยดูแป้งลำกินไปก่อนนะไม่ใช่ของเองนี่มาอาหาร แมวป่วยลูกอีแป้งลำมันไม่สบายมันไม่ได้กินอะไรสี่วันแล้วสงสารจะไปกินของน้องของพี่เขานะ เรามีของเยอะนะลูกจ้องจะกินอีกแล้วโว้ย ให้มันกินมันกินนะนี่ไอ้หนูอ่ะ ให้ให้พี่แป้งลำเขากินแป้งลำเขาไม่สบายรู้ไหมสี่วันไม่ได้กินอะไรเลยเราก็สงสารแมวหล่นนิดเก็บเอา อืมชอบเลยลูกลาม ชอบเดี๋ยวเขาซื้อให้ใหม่นะลูกนะ กินแต่น้ำ อืม อืมกินให้หมดลูกคนดี อิ่มแล้วมันอืม ชื่นใจชนิดสี่วันไม่ได้กินอะไรเลยสักนิด มาเช้าถ่ายออกมาก้อนทางนิ้วก้อยเนี่ยขี้ แต่มันไม่มีอะไรออกนะร้องไปร้องมามานอนข้างแม่ เดี๋ยวร้องอีกแล้วบอกไม่มีเขายังไม่ได้ซื้อมาลูกปลาทูไม่กินไก่ย่างไม่กินทั้งนั้น ไม่กินอะไรเลยเอามั่งไหมลูกโอ ลูกโอกินไหมลูก ลุงกินทีละกระป๋องนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยตัวไม่ใช่เล็กๆนี่เราอะน้ำลายไหลแหละ คนพี่หลำเขาป่วยลูก หืมเราไม่ได้ป่วยนี่ตาเตอแห้งดีแล้วเห็นไหม ตาเขาก็เย็บสนิทเลย หมด หมดห่วงไปเปราะนะตา ถ้าตาเป็นไรละแย่เลย เฮ้ยกินจะหมดไปแล้ว